ใครจะมาขนของไหมอุ้ยอุ้ยไปเท่าไปเจ้าเจ้าเจ้าแม่บ้องเลย
จะลอยครับกังหันไว้อย่างอ่ะ
โอ้โห
หันอยู่ข้างบนนี่พี่
มัน
หาหาปืน
เดี๋ยว
โอ้เหล็กหายเนี่ยเหล็กหาย
ให้ผมหา
แต่พาพี่มาออฟไลน์เขาอีกแล้วอ่ะ
บ้านนี้เราเลทไปแล้วนี่เมื่อวานอ่ะ
บึ้มเลยเนี่ยอันนี้เอาเปิดเลยเนาะ
ฝากเผาแร่หน่อยครับ
อยู่เฉยๆนะพี่เจมอยู่เฉยๆนะ
มันทำมาเช้าเออยิงรถ มันทำมาเช้านี่ ช่วงนี้เราจะพ่นอย่างเดียวเว้ย ไอ้มีกระสุนดำปะ
ไม่มีเลยพี่
เก่งมากไอ้เต้า
พี่ไม่บอกให้ผมทำมา
ไอ้เจ้า ใส่กันเละเลย
Top report แจกอะไรเอ๊ะ
อย่าเพิ่ง
อุ้ย
stop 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 stop
ช็อปวะ แหนม ช็อปวะ
ป้อมปืนพี่ขวาอย่าเข้าไปนะ เข้าได้พี่ปลอดภัย
ในช็อปมีอะไรวะเนี่ย
ดูไม่ได้อะพี่ หาวิธีดูก่อน มันดูไม่ได้พี่เกม กดดูข้างหน้า มันไม่บอกว่ามันขายอะไรอ่ะ
มันไม่ได้เปิดขายไงน้อง
เอื้อคอยแตก
ข้างนอกใส่กันแล้วข้างนอกใส่กันแล้วเนี่ย
โอ้ใครเอาเตียงมาวางห้องไฟเนี่ย
เนี่ยเรือลูกว่างกี่ลูก
ผมเหลืออยู่ลูกเดียวพี่
อ่ะช่วยพี่ยิงนี่มามา
ของพี่อันหนึ่งมั้ง
เจ็บอย่าเพิ่งนะ
ที่บอกเลยก็ได้
พี่ย้อยๆผมหน่อย
เราจะต้องอืม บึ้มกรอบประตูก็ไม่ได้ช็อปแตกก่อนพอดี
ใช่เราจะไม่รู้เลยว่าช็อปมีอะไรอ่ะ มันกดดูไม่ได้มันอีกนิดเดียวพี่เกมมันคือมันนิดมากอ่ะ
เราต้องบึ้มข้างบนเนี่ย บึ้มข้างบนแปดลูกแล้วก็ปีนขึ้นไปบึ้มอีกกาลาดเล็กลงมาเนี่ย
โอเคพี่
บึ้มข้างบนเลยแปดลูก
แลกมาได้สามอันวะ
ระวังนะระวังยิงระวังโดนยิงจากเขานะ
อ่ะเนี่ยนี้
ยิมคอมโพเนนต์เพิ่ม
ยิงสูงสูงยิงสูงเลย
เราวางฝั่งบ้านเก่า
ผมหมดแล้วพี่ไปเหลือเลยลูกนึง
สองอันแล้วก็ฝั่งที่มันจะยิงมาพี่อีกสองอันก็น่าจะพอนะ
อย่าเพิ่งนะพี่เจมไอ้ยผมจะรีบแปะทำไมวะ
ข้างนอกเดือดจัดๆเลย
เฮ้ยกดได้ปะ
ไม่ใช่พวกเราเลยยิงพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างนอกอะ
พี่โดนเมื่อกี้นี้
กดไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่มันไม่ไม่เป็นไรเนี่ยไม่โดนบึ้มนี้เนี่ยสุดเดิมสุดเดิมบึ้มข้างบนบึ้มข้างบนตรงนี้
ตัว
พี่พี่ต้องแบ่งให้ผมละ
บ้านเราบี เอ็ม สองอย่างวะเนี่ย
ยังไม่มีเลยแม่
ยิงบนบนนะยิงจากเพดานบนเลย ยิงสูงๆหน่อยเดี๋ยวช็อปแตก
โอเคพี่ ผมยิงย้อยขึ้นฟ้ามันย้อยโค้งขึ้นมา
แล้วแปะบันไดไปดูบนสุดที่ว่าว่าไอ้นี่ปะ บนบนสูงกว่านั้นอีกอะเนี่ย
พี่ ผมมีสามขั้นเองอะบันไดอะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่
ข้างบนนี่มันมันมันบล็อกตายปะเนี่ยมันกระโดดหรือบล็อกน่าจะบล็อกนะน่าจะบล็อกปิดเนาะ
พี่พี่ขึ้นหัวผมได้ปะ
บล็อกบล็อกบล็อกปิดวะน้อง เราต้องบึ้มไอ้ตรงนี้อันนี้เปิดออกเลยเนี่ยเอามา
มีมีคนยิง
พี่จะบึ้มออกมา
วิ่งอยู่นอกบ้านอะ
มันมีเพื่อนเราด้วยนะพี่ถอนที่ไม่อยู่ในแท็กอะ
ไม่มีไม่มีแล้ว
ตอนตอนนี้อยู่ในแท็กหมดนะ
เนี่ยพี่ยิงให้เฉยเฉย
เอาอะไรพี่เอาอะไรเลย
ใช่ละ
อ่ะ
วิ่งมาสองตัว
ลูกเดียวลูกเดียว
ฮะ
โอเคอันนี้แตกแล้วเนี่ยปีนได้ปีนได้เนี่ย
มันจะเข้าหัว เข้าบ้านแล้ว
เนี่ย
มาไหม
โอเคมั้ง
ต้อยพี่ต้อยพี่ปีนขึ้นแล้วพี่จะออกยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่โยนของออกมา
โอ้โหแม่งนุ่มเกิน
โอเคพี่พี่ขึ้นมา
แหนมแหนมขึ้นดีกว่าแหนมขึ้นดีกว่าแหนมขึ้นดีกว่าปะ
ได้ได้ได้พี่เข้าไปพี่เข้าไป
ว่าเดี๋ยวพี่ขี่ฮอออกได้ไง
แม่งยิงเข้าหัวสองนัดรวดเลย
บันไดก็ไม่อืมไหนพกนะอีดอกทองพกก็ไปแปะเล่นหมด
ผมที่ไป
มันอยู่ฝั่งไหนพี่ถอน
ผมว่าพกมาสามขั้นเองพี่
อยู่ข้างนอกบ้านเลย เนี่ย
ฝั่งเอ่อฝั่งไหนนะ
พีเอสพีเอส
โอ้โห
ลงไปเลย
หัวอย่างเดียวเลยว่ะ
เออเข้าหัวแม่นเกิน
โอ้พี่เชม
ฮะ
มียาหลอดเดียว
อ่ะคุ้มค่าเนี่ยพี่ไปแล้วโชคดีเนาะ
เดี๋ยว พี่เอาบันไดมากลับมาช่วยชีวิตผมด้วยนะ
ให้พี่ลืมเองแล้ว
พี่อย่าเพิ่งลืมผม
พี่ต้องกลับไปเอาลูกบ้องอะน้องสิบหกลูกกับห้องเนี้ย
มีตัวอยู่ข้างนอกนะสองตัวยิงแม่นเลย
ยิงคมพี่เซิร์ฟนี่มีแต่คนยิงเก่งมีแต่ละตัวมีแต่ตัวตึงๆอะพี่ ผมยิง
เข้าหัวจุกจิกสองนัดทีเดียวเลยล่วง
เนี่ยพี่พี่ไม่กล้าบินฮอออกว่ะน้อง
เจม พี่พี่พี่เอาของมาโยนฝากให้กับผมก่อนเปล่าแล้วพี่ก็บินไปพี่ ถ้าขากลับถ้าขามาอีกทีพี่ก็แทงเร็วๆอ่ะ
ว้ายแต่ก็เสร็จเร็วอีกพี่มันอยู่ฝั่งบ้านเราอะพี่
ไม่ใช่
แต่อยู่หน้าบ้านนะ
ใช่อยู่หน้าบ้านเลย
เอาเอาปืนต่อมาได้มี sniper อยู่บ้านเล็กอะเอา sniper ยิงต่อไปได้ปะสอดใส่มันให้มันรำคาญอะขึ้นราคาบ้านเล็กเลยยิงได้ผมใส่ sniper ไว้ในกล่องอยู่
อุ้ย พันเลยเหรอวะ
หินหน้าบ้านหินหน้าบ้าน
ถ้าผมยิงขึ้นแตกแน่เลย
ชุดขาวป่ะพี่
ยิงยิงต่อให้มันรำคาญหน่อยมันจะได้มันจะได้
โดนหนึ่งโดนหนึ่งชุดขาวอ่ะ โดนสองโดนสองโอ้โห
คมนะ
แม่งเบิ้ลหัวว่ะ
คมมากเลย
แปลกๆเหรอแปลก
เบิ้ลหัวเบิ้ลหัว
เบิ้ลหัวเบิ้ลหัว
คม เบิ้ลหัวตลอดโดนเบิ้ลหัวตลอดไม่รู้เป็นอะไร
พี่ออกหลังบ้านแล้วน้องมันไม่ได้แดกพี่หรอก เออยังแถมอีกเม็ดนึงอยู่วะ
เพจนี้เทพเจมเรทออฟละหรอครับจัดศึกใหญ่หน่อย
เทพเลยอันนี้มันเป็นเซิร์ฟคูณอันนี้เป็นเซิร์ฟคูณคูณสามครับผมคูณสามมันมันได้อะไรมันต้องคว้าเอาไว้ก่อนนะครับเพราะคูณสามมันมันยากมันวิ่งตามตูดเลยอะวิ่งตามตูดมายิงผมเลยอะมันคิดว่าเราได้ของแล้วอะ ดูดิมันยิงโคตรคมไม่เข้าทุกเม็ดอะ
มันหิวมันหิว มันหิวมันจะให้มาร้องแทนผมอยู่แล้วเนี่ย
หิว
ไปเก็บของมาน้อง
มันเก็บไม่ได้พี่
เก็บได้ปะจากตรงนี้เก็บได้ปะ พี่ไม่อยากใช้บันไดอ่ะน้อง
ไม่ได้
งั้นงั้นยิงยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเดี๋ยวพี่ยิงเอง
ใช้สักอันเถอะ
กังหันเอาตรงนี้เลยนะ
โอเคพี่
ยิงทิ้งเลยตรงเนี้ย
ใช่พี่
พี่ยิงเลยพี่
เดี๋ยวพี่จัดให้
อยากให้ใส่ night vision อ๋อได้ในในบ้านมี
กลับกลับมาดีอีกอันหนึ่งพี่เดี๋ยว
night vision อยู่เดี๋ยวใส่ให้ดูคืนนี้คืนนี้
เดี๋ยวอันหนึ่ง
เออเออ
จุ๊บจุ๊บครับลูกบ้องให้หน่อยสิครับที่บ้าน ยืนครับลูกบ้องให้หน่อยยืนครับของเลยใครว่างถ้าใครไม่ได้ฟาร์มยืนครับของไว้รถ ผมครับของอยู่จะอ้วกแล้วเนี่ย
ผมครับ
ใช่เหรอแต่แม็กมาเขาว่าฟาร์มเก่งนะ
เฮ้ย
ผมจอแซมไซอยู่
สวัสดีจ้าวรกาย
พี่ว่าถ้ามีคนมาเคาน์เตอร์เราพี่ครบพี่ว่าผมครบพี่ได้ปะ
สบายพี่ดูปืนก็รู้ไปเก็บของ
เดี๋ยวพี่ผมจะเก็บยังไงอะจอมันแตกไปแล้วพี่เจมส์
เอ้า
ของก็หายดิพี่
มึงเอาของยัดใน shop แล้วเนี่ยไอ้แหนม โอ้กูปวดหัวคนจริงๆเลยโอ้ยมึงเจย ไม่ควรจะต่อยังไงเอาของยัดใส่ shop แล้วผมก็ผมนึกว่าของมันเป็นศพอยู่ข้างในผมก็เลยจะยิงให้ shop มันแตกเพื่อมันเก็บของอะไรมันเอาของยัดใส่ shop มันไม่บอกมันก็เห็นผมยิงอยู่ตั้งนานมันก็ยืนดูอยู่นั่นแหละโอ้กูปวดหัวเลย โอ้ยพวกโอ้ย
อะไรผมว่าได้
กูโตไปจากไหนวะเนี่ยฮะ
ปวดหัว
ขนาดมีแค่สองคนนะ
เจอแต่อะไรแปลกๆกันมาดึงอะโอ้
ผมก็งงอยู่ผมก็กำลังคิดอยู่ว่า
เออ
วิลเลจช็อปแตกแล้วของผมไม่หายเหรอวะ
อ่ะ แล้วแล้วไม่พูดแล้ว โอ้ วันวันเจอแต่
พี่หยุดก่อนพี่หยุดก่อน
โอ้
วันวันผมต้องมาเจออะไรอย่างงี้เดี๋ยวพี่
พี่จะปวดหัวคนยังจริงๆนะไอเหนียมนะ
พี่ ผมเล่นเกมเยอะจนเบลอหรือเปล่าพี่
เนี่ย
พี่เหลือหกสิบสี่เองพี่ไม่เลทไปอะ โอ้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 
นี่ไงเองเป็นคนบาปไงเลยเจ็บกัน
อุ้ย เปิดเครื่องปั่นน้ำมันบ้านมาก่อนให้ป้อมปืนมันทำงานพี่วู้
โอ้ โห ใครจะมาขนของไหมโอ้ยอุ้ยไปเท่าไปเจ้าเจ้าเจ้าแม่บ้องเลย
จะลอยครับกังหันไว้อย่างอ่ะ
โอ้โห
หันอยู่ข้างบนนี่พี่
หาหาปืน
หรือ
โอ้เหล็กหายเนี่ยเหล็ก
ให้มันความ
หรือเอาเอาลง
หายเหล็กหายในในบิ
อยู่ในบ้านใช่ไหม
มาข้างล่างอ่ะ
วเหล็กหายในบิวเนี่ยเหล็ก
ดูดูดู
ใช่พี่
หายในบิวเหล็กหายในบิว หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยหกร้อยเกือบหกร้อย
พี่จะดึงไฟลงมาข้างล่างเลยป่ะล่ะหรือว่าจะจะวางกังหันไหน
พี่ซันเฟอร์กล่องเล็กเนี่ยพี่มาดูดิ กันพาวด้วยซันเฟอร์ด้วย
วางไปดีกว่า
วางข้างล่างก็ได้พี่ต่อไปอีกนิดนึงนะ
ไปเนี่ยขนของก่อนขนของก่อนเองใส่ชุดดีๆดิ
ผมหาอยู่เนี่ยพี่
เดี๋ยวผมเอามาวางให้
โอ้เขาไปได้กลับเลยนะ
ขนเลยน้องขนเลยเอาไม่เท่าไปกลับก่อนมันสำคัญ
เข้าไงวะบ้านนี้ ต้องบินเข้าอย่างเดียวอะ
ใช่พี่พี่จะเข้ามาผมรับรับเข้ามา
มาดิมาดิ
กังหันอยู่ไหนนะจะลอย
มามาดิพี่
เอาพี่เข้ามาดิ
ผมไม่ได้
มาเลยจะเอา
โอ
ผมก็
เอาเอา
้
พอตัวนะ
เอาเอาบ้านเขา
อันนี้เดี๋ยวพายเนี่ยไปปล่อยบ้านครับพี่
ผมครับเซตใหม่มาเลยดีกว่าพี่พี่เจมส์สภาพพี่พาผมมาลำบากอะ
พี่อยู่รอบบ้านผมใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าผมบินขึ้นผมตายไหมเนี่ยพี่
ของผมเยอะมากนะพี่
ไม่มีคนไม่มีคน
ปัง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 ไอแหนมโดนไอโบเมื่อกี้ชุดเดียวไม่ถึงชุดหรอกสองเมตรแค่นั้นแหละรู้จักชุดแล้วเนี่ย
แม่งเข้าหัวสองนัดทีเดียวอ่ะร่วงแน่นอน
มันบอกขอขอเม็ดเดียวพอเยี่ยมจอดล่างเซตผมอยู่ข้างล่าง
อันนี้
ไอเก็บของเอาของได้มาเก็บก่อนดิ
พี่แม็กแม็กผมโยนละ
เดี๋ยวพี่พาลงไปเอา
ก็จ่าลอยมันทำกล่องไว้ข้างล่างเตรียมให้เราเก็บของไงพี่
เอามาอีกเอามาอีก
นี่ก็จัดให้มันเป็นระเบียบเลย
เออพี่พี่เดี๋ยวลงไปเท้าข้างล่าง ขาดไม้อะ
มีอุ้ยผมมีเมทัลไฟเยอะเลย
แต่พี่ได้เหล็กไฮมาอีกเยอะเลยน้องใครก็เอาถ่านมาไว้กล่องนี้
ฐานเดียวมันวางได้สองอันอะ
อย่านะอย่านะผมยังไม่ได้นะ
กังหันอะ
อะไรนะพี่
ขึ้นไว้ฐานหนึ่งวางให้ได้สองอัน
ใครเอาของไปแดนเอาไว้เทือกได้อะไรมาไว้ในกล่องแร่เต็มไปหมดเลยว่า
ยังไงพี่
โอ้อย่าให้เห็นนะพี่โรนินแน่เลยเซตนี้มันอยู่ในตัวพี่โรนินตอนแรกอะผมจำได้
เนี่ยขึ้นไว้แบบเนี้ย
ไม่เขาอีกแล้วเขาอีกแล้ว
มาอีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่เสียงนี้พี่ไป
เดี๋ยวผมวางตรงนี้ให้อันนึง
ลูกเองวันทูทีแหนม
พี่พี่ได้ยินผ่านไหมพี่ยังปวดหัวพี่สภาพพี่ผมอยู่เงี้ยทั้งวันอะ
พูดเก่งด้วยนะ
สุดยอดอะ ล่าสุดร้องเพลงตามผมอะคือบางทีผมนั่งเล่นอยู่แล้วผมพูดอะไรมันพูดตามผมทุกคำอะพี่มันนั่งพูดอยู่ข้างอะ
เมื่อกี้ใครยิงไฟไฟอะ
ไอ้เน็ก
อันนี้
เดี๋ยวเส้นไปอยู่ข้างล่างอะพี่ผมไป
มันพูดอะไรวันวันเนี่ยไอ้คุยกับลูกไอ้นี่ ฝึกสมองฝึกสมองไปไปฝนไปเอามา มีโลเกตบ้างกับพื้นดูดิ พี่หาโลเกตแป๊บนึงนะ
เริ่มไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหาลูกใหม่แม่งแหละ ฮะขอโทษที
เดี๋ยวเอาไปปล่อยวัดได้บอกน้องอีกเดี๋ยวเอาไปปล่อยวัดแล้วถ้าดื้อ
ก็ตัดหัวปล่อยวัดเลย
เออตัดแขน
อืมตัดขู
ตัดคอปล่อยวัดเลยเนี่ย
ถ้าเราตัดคอไปเรายังไม่ได้ตัดหัวแสดงว่าหัวก็เหลือแต่แค่ไม่มีคอใช่ป่ะพี่
อืม ไหนพี่โสธรไม่เข้าเหรอพี่ แต่ผมไอ้แหนมขนรอบนี้ก็ได้แหนมลง
อยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย ขนหมดแม่งรอบเดียว
โอ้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 
เองเจ็บแหละ
แบตเตอรี่ไว้ตรงไหนวะเนี่ย
ครับ
ไหนพี่ผมผมจะออกไปรับพี่
ตอนนี้
ทำห้องไว้ตรงนี้ก็ได้ไหมพี่เห็นไหม
นี่ ขอร้องเถอะลูก ขอร้องเถอะ
อยู่ติดกดอุ้มนะ
มา กดอุ้มแล้วขึ้นรถมา
เอามีอุ้มเลยเหรอ
ติดที่เข้าเปล่า
ได้ก็ดีครับ
โอ้ติดบิวรอบบ้านเหรอพี่บ้านมีบิวรอบบ้านด้วย
ตรงนี้ตรงนี้วางกำแพงไม่ได้พี่
ติดที่คุณแทงผมทำไมเนี่ย
เจมเราต้องบิว
เป็นยังไงล่ะอีกระเทยขอสักหน่อยเถอะ
<laughs> ขอแค่ได้โดนอะ
ไป
เจมถ้าเราบึ้มบิวรอบบ้านมันทิ้งสองอันนะพี่ เราจะได้นี้ด้วยเลยนะ
ได้อะไร
เราจะได้ป้อมปืนบ้านมันนะพี่แล้วเราก็จะไม่ต้องเหล็กข้างบนอ่ะเราถอดเราถอดหน้าต่างแล้วกดดูกล่องเลยอ่ะพี่
เราจะเอาป้อมปืนไหมล่ะจะได้บึ้มบิวสองอันบิวเป็นปูนอะเป็นใช้ ซี โฟ สี่ลูกอะเพื่อบึ้มเอาป้อมปืนคุ้มไหมลองคำนวณดิ
ซีโฟสี
ก็ใช้ลูกบ้องอะแปดลูกอะเพื่อเอาบิวสองอันเพื่อเอาป้อมปืนอะ เห็นเข้าใจปะเนี่ย
ไม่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 เอาพี่แทงแทงไม่เอาดีกว่าแต่ถ้าแต่เนี่ยพี่พี่ดูข้างบนดิข้างบนมันมีกล่องอยู่อ่ะ
ไหนบนไหน
ชั้นสองเนี่ยพี่
อ๋อจะได้ pick up กันนะ
แต่มันเป็นหน้าต่างปิดไว้อ่ะ
จะรวยเหรอพี่ยังไม่มีของหรอกของรวมอยู่ชั้นเนี้ยหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อบ้านไม่เช้าไม่เช้ายังเล็กๆอยู่เลย
ใช่
ฉะนั้นของน่าจะรวมชั้นนี้เราเรามีคาไหมล่ะ
ต่อไออีกสักประตูว่าพี่พี่มีสักสาม มีสักสามลูกก็พี่
ไม่มีมีสองลูกน้อยๆอ่ะ
อันนั้นน้อยเกินไปพี่ไม่นับ
อ๋อมาพี่ใครมีของเยอะไปก่อน
แหนมเหยียบหัวกัน
พี่เหยียบผมไปได้ไงผมใส่พระเมื่อเช้าล่อไปองค์
ใจเย็น ใจเย็นใส่ปลาลงไม่สงสารหลวงพี่เหรอวะ
<laughs> โอ้พระอะไรตัด skinhead พระอะไรตัด mohawk
อ่ะใครออกไม่ได้ปีนออกเลยผมแปะบันไดให้แล้ว มาแหนม
น่าจะไม่มีอะไรแล้วพี่ กลับบ้านเรา
ผมแปะบันไดนะทางออกนะ
รักรออยู่ ไปเอาบ้านนั้นพี่บิวเอ้ยพี่เจมส์พี่บิวด้วยไอ้บ้านตรงเนี้ย
ไปดิชนจ่าลอยดิ
บ้านตรงไมนิ่งอ่ะพี่